สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพนนึกอยากจะกินส้มตำไก่ย่างนะคะ เพนก็ได้ส่วนปีกแล้วก็ส่วนสะโพกบนมานะคะ เดี๋ยวเพนจะล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เพนก็จะล้างให้เลือดเขาออกให้หมดนะคะ พอได้แล้วเพนเตรียมใส่ภาชนะที่เพนจะหมักค่ะ เริ่มด้วยเรามาปอกกระเทียมกันเลยค่ะ เพนก็จะนำกระเทียมตะไคร้ต้นผักชี สับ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 ให้ละเอียด เพื่อจะเอาไปโขลกต่อนะคะ ถ้าใครมีรากผักชีก็ใช้รากผักชีนะคะ แต่เพนไม่มีรากผักชีค่ะ เพนก็ใช้ต้นผักชีแทนละกัน ตอนนี้เพนก็สับกระเทียมอยู่นะคะ แล้วก็ต้นผักชีค่ะ พอสามอย่างหั่นเรียบร้อยดีแล้วก็มาสับๆให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ เพื่อง่ายต่อการโขลกให้ละเอียดนะคะ เนี่ยค่ะเพนโขลกเสร็จก็ ให้เข้ากันดีแบบนี้เลย หลังจากนั้นมันก็จะเอาใส่ไปในเนื้อไก่เลยนะคะ แล้วเพียงก็จะเกลี่ยๆให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นเพียงก็จะใช้ปลายมีดเล็กๆนะคะ เอ่อทิ่มทิ่มทิ่มให้ทั่วๆทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วเพียงก็จะใช้น้ำมันหอยอเนกประสงค์ค่ะ ผสมรวมกับน้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะคะ เพียงจะเติมขมิ้นไปหน่อยค่ะ เพื่อได้สีสวยนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเพียงจะเอาน้ำใส่เครื่องที่เราโขลกหน่อยนะคะ เพียงเสียดาย เสร็จแล้วเราผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราจะนำไก่นวดให้เข้ากับซอสหมักเลยนะคะ เพียงจะนวดจนน้ำซอส ให้เข้าไปในเนื้อไก่เลยค่ะ เสร็จแล้วเพียงจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเข้า air fryer นะคะ รอบแรกเพียงจะใช้ ฟังก์ชันย่างไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ เพียงจะใส่ olive oil ลงไปในน้ำซอสที่เหลือค่ะ เพื่อจะทาผิวไก่ให้มีความฉ่ำวาวนะคะ เข้าอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว ว้าว น่าทานเลย แต่เดี๋ยวเพียงจะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ให้ทั้งสองด้านสุกเท่ากันดีค่ะ และเพียงจะใช้ฟังก์ชันย่างเหมือนเดิมค่ะ ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ แต่ก่อนเข้าตู้ก็ต้องทาด้วย น้ำมันมะกอกผสมซอสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ต่อไปเป็นตำส้มตำนะคะ โขลกพริกกระเทียมให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วตามด้วยถั่วลิสงทอดนะคะ แล้วก็บุบุพอประมาณค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศไปเลย ปรึ้ม มะเขือเทศนี้เพียนไปเก็บมาจากสวนหลังบ้านเพียนนะคะ สีน่าทานไหมเอ่ย แล้วก็ใส่มะนาวไปเลย ตามด้วยน้ำมะนาวขวดค่ะ ไม่พอใส่น้ำมะขามลงไปอีก ขาดไม่ได้น้ำตาลนะคะทุกคน ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย หวานมากก็ใส่มากค่ะ ตามด้วยน้ำปลา โขลกโขลกโขลกให้เข้ากันดีค่ะ เอาละแค่ครึ่งก็น่ากินแล้วค่ะ ใส่เส้นมะละกอไปเลย โอ้แป๊บเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะตำไทยของเพียนน่ากินไหมคะ ขนาดไม่มีกุ้งแห้งนะเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหลแล้วสิ เข้ากันดีนะคะ กับไก่ย่าง